เอามาเรื่องราวของ
ไปดูต่างชาติดีกว่าต่างชาติปากดีตอนนี้ยอมรับแล้วนี่ยอมขอโทษแล้วนี่
ใช่ เมื่อวานเนี่ยสำหรับคนที่ตามข่าวในรายการเราเนี่ยเรื่องของแพทย์หญิงทานดาวที่โดนฝรั่งเนี่ยเตะหลังที่ภูเก็ต
ค่ะ อืม
ก็คือเธอเนี่ยไปนั่งชิลอยู่ริมทะเลแล้วก็เห็นบันไดเนี่ย
ค่ะ
ตรงริมทะเลเนี่ย 4-5 ขั้น
บันไดว่าง
ก็เลยไปนั่งนั่งไปนั่งมามีฝรั่ง skinhead เนี่ยนะครับเดินมาแล้วก็เตะหลัง
อืม
แถมเนี่ยเมียก็เดินมาแล้วก็ด่าว่าเป็นหญิงขายบริการ
อืม
ด่าซ้ำด่าซากแล้วขู่บอกว่าเนี่ยรู้จักตำรวจเดี๋ยวจะเรียกให้มาจับให้ติดคุกไปเลย
อืม
น่า
ล่าสุดนี่คือ
ไม่รู้ว่าใครเป็นใครไผเป็นไผซะแล้วเพราะว่าผู้หญิงคนนั้นก็คือแพทย์หญิง
จ้า
นะครับแพทย์หญิงทานดาวนะครับก็คือเป็นเรื่องเป็นราวเลยทีนี้
นั่นน่ะ แต่ที่สำคัญก็คือมีหลักฐานเพราะว่าคุณฝรั่งคุณเดวิดไปเตะกระทืบหลังเขาเนี่ย
น่า
อ่า
เขาถ่ายคลิปเอาไว้แต่ตอนนั้นเนี่
เขาถ่ายคลิปไว้
ใช่
ยเขาให้แต่ตำรวจดู
อ่า
พอตอนนี้เป็นเรื่องราวใหญ่โตเนี่ยเราจะมีคลิปมาให้ดูแล้ว
ใช่อ่ะขอดู
เราไปดูแล้วมา
เนี่ยเดินเดินไป
หน่อย
วิเคราะห์กันมาแล้วเนี่ยเดินเข้าไปแล้ว
เดินเดินไป
ให้ทุกคนมาวิเคราะห์ว่าคลิปนี้เนี่ยสิ่งที่เห็นน่ะคือเขาสะดุดล้มอย่างที่เขาบอกหรือว่าเป็นการเตะจริง
ดูเขาพูดด้วยนะ เนี่ยเขาเข้าไปเตะเหมือนหมูเหมือนหมานะครับแล้วพูดคำว่า
อ่า
get the fuck off นะครับเป็นคำหยาบนะครับที่เอาไว้ไล่พวกแบบ
อ่า เหมือนแบบ
จรจัดอย่างเงี้ย
ไล่ให้เขาไปออกไปจากตรงนี้
แล้วเนี่ยคือดูในคลิปเนี่ยเขาไม่ได้สะดุดล้ม
ใช่คือเหมือนตั้งใจเดินไปเนาะ
ดูในคลิปเนี่ย เขาสะดุดตรงไหนเนี่ยแต่คุณฝรั่งเนี่ยคุณเดวิดเขาบอกเขาสะดุดล้ม
ค่ะ
นะครับเราก็ลองวิเคราะห์กันแล้วดูข้อมูลกัน
เขาบอกสะดุดล้มแล้วขาไปโดนหลังเฉยๆไม่ได้เตะ
แต่ พี่พศเมื่อกี้จากเห็นเนี่ยอันเนี้ยฉากนี้เนี่ยเป็นการ
เนี่ย
สะดุดล้มหรือว่าตั้งใจเดินแล้วไป
วิเคราะห์
ตั้งใจอยู่แล้วตั้งใจอยู่แล้วมันสะดุดล้มกล้องมันก็ต้องไปด้วยเสใช่นะครับ
เตะ จากมุมกล้องก็เห็นแล้วเนาะ
หงายการ์ดขอโทษนะครับเพราะว่าล่าสุดวันนี้ชายต่างชาติหลังจากที่ไม่ยอมอะไรเลยแล้วก็แอบอ้างว่าตัวเองรู้จักผู้ใหญ่รู้จักตำรวจดังชื่อดังๆนะครับตอนนี้บอกว่ามีสองข้อให้เลือกก็คือ
อืม
ขอโทษผู้หญิงนายแพทย์เนี่ยก็บอกว่านางผู้หญิงที่โดนเตะอ่ะ
คุณทานดาว
แพทย์หญิง
คุณ
ใช่
แพทย์หญิง
แพทย์หญิงทานดาว
ก็บอกว่ามีสองข้อให้เลือกก็คือขอโทษสามข้อขอโทษอีกอันหนึ่งก็เป็นแบบ ไม่ต้องขอโทษแล้วก็ไปโรงพัก
อ่า
แต่ฝรั่งเขาเลือกไปโรงพักว่ะ
อ่า
เขาไม่ยอมขอโทษ
อ่า
จะเอาผู้หญิงคนนี้ติดคุกให้ได้แต่ล่าสุดวันนี้ชายต่างชาติพร้อมภรรยาชาวไทยนะครับได้ออกมาแถลงข่าวพร้อมกับยกมือไหว้ขอโทษคุณหมอ
อืม ค่ะ
เขาคงไปปรึกษาผู้ใหญ่มาแล้วล่ะว่ามึงผิด
อืม อืม
เพราะว่าไอ้บันไดที่ผู้หญิงไปนั่งเนี่ยมันเป็นที่สาธารณะ
ค่ะ
ไม่ใช่ที่ในขอบเขต ของชาวต่างชาตินะเพราะแล้วยังไงมึงก็ต้องรื้อบันไดออกให้เหลือแค่ขั้นเดียว
ค่ะ
ครับ
อ่า
ขั้นแรกขั้นเดียวนะครับทางภรรยาชาวต่างชาติเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุฉัน ก่อนเกิดเหตุขึ้นเนี่ยบริเวณจุดนั้นจะมีนักท่องเที่ยวชอบมานั่งเล่น
อืม
เมื่อช่วง2 สัปดาห์ก่อนก็จะมีชาวจีนเดินเข้าไปถึงสระว่ายน้ำ
ค่ะ
พอเห็นแพทย์หญิงทานดาวกับเพื่อนก็เลยคิดว่าเป็นกลุ่มเดียวกันสามีจึงออกไปไล่ตามคลิปไล่ก็ไล่ธรรมดาก็ได้ไม่ต้องไปเตะไปอะไรเขา
อืม ใช่
อ่า
เขาเป็นมนุษย์เป็นคนนะครับส่วนประโยคที่พูดว่ารู้จักท่านรองตำรวจใหญ่ยอมรับว่าพูดจริงเพราะเวลาเกิดเหตุเป็นยามวิกาลจึงได้โทรไปหาจริงและ
ใช่
อ่า
ขอให้ส่งตำรวจมาดูส่วนที่พูดอ้างว่าลูกชายเป็นตำรวจอยู่ในจังหวัดภูเก็ตลูกชายมียศแค่นายสิบเท่านั้น
อ่า
อื
นะครับแต่สุดท้ายก็ยังยืนยันว่าเป็นการสะดุดนะไม่มี
ม ค่ะ
ครับ
การเตะอย่างที่คุณหมอบอกนะครับเพราะบอกว่ารู้สึกผิดขอโทษกับการกระทำที่ทำลงไป
ค่ะ ค่ะ
ขอโทษกับคุณหมอขอโทษคนภูเก็ตและขอโทษคนไทยยินดีรับผิดทุกอย่างนะครับส่วนเรื่องคดีบุกรุก
อืม
ทนายความเผยว่าไม่สามารถดำเนินคดีได้เพราะว่าบันไดนั้นนะมันเป็นบันไดที่สาธารณะ
สาธารณะ
มันเป็นของเขาแค่ขั้นเดียว
อ่า
ใช่
ก็ตอนนี้ก็คู่สามีภรรยาก็เลย ซวยไปเลยเพราะว่าโดนสั่งรื้อหมด
ใช่ ใช่แล้วประเด็น
อ่า
สั่งรื้อเลย
คือคู่สามีภรรยานี้เนี่ยเป็นเพียงแค่ผู้เช่า
ใช่
จ้า
ไม่ใช่เจ้าของที่แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนะคะเขายังบอกอีกคุณเดวิดนายฝรั่งเนี่ยนะเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยยังมีบาดแผลนะจากการที่เขาแบบว่าหกล้มสะดุดล้มด้วยนะ
อ่ะ
อ่า
เอามาโชว์แล้วภรรยาเขายังบอกอีกนะว่าเนี่ยถ้ารู้เนี่ยว่าเป็นคุณหมอเนี่ยจะเชิญเข้าไปนั่งดื่มน้ำในบ้านแล้ว
อ๋อ
โอ
ก็พูด้ได้
เขาบอกถ้ารู้ว่าเป็นคุณหมอเนี่ยถ้าเป็นแพทย์หญิงเนี่ย
ก็พูดได้ทั้งหมด
จะเชิญเข้าไปแล้วนะคะแต่ทางด้านคุณหมอนะคะแพทย์หญิงเนี่ยก็บอกว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดคุณใช่บอกว่าทำแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้นะมันเหมือนกับเหยียดคนไทยแต่ว่าก็ต้องรอดูนะคะว่าสุดท้ายเนี่ยการที่คู่สามีภรรยานี้เนี่ยออกมาแถลงแบบนี้ออกมาขอโทษแบบนี้เนี่ยว่าแพทย์หญิงเนี่ยเขาจะทำยังไงตัดสินใจยังไงต่อไป
ใช่ ใช่โชคดีนะที่เป็นแพทย์หญิงถ้าเป็นคนธรรมดานี่
ค่ะ
เสร็จไปแล้วแต่แพทย์หญิงเขาไม่ยอม
อาจจะไม่จบ
ใช
ไง
ใช่ใช่
่
แล้วกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตระดับ
ตอนนี้
อืม
จังหวัดอ่ะ
คุณเดวิดอาจจะต้องเปิดสระว่ายน้ำให้ประชาชนในแถวนั้นเข้าไปใช้บริการฟรีแล้วแหละ
ใช่
นะ
ใช่
ให
<laughs>
แล้วหลัง
ญ่มาจากไหนก็คนไทยก็ต้องใหญ่อยู่ดีเพราะว่าเราเป็นเจ้าของประเทศ
อืม
เออ
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง